พอถึงเขาเมีย แซ่มีจ้ะพี่น้อง สิคั่วหมี่เด้อค่ะเด้อ คั่วหมี่กินกับข้าวค่ะ แช่ประมาณ 5 นาทีเนาะตีเนาะ นี่แหละจ้ะ แค่ 5 นาทีได้ที่แล้วเขาก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะบัดนี้พี่น้อง ขึ้นสะเด็ดน้ำ คั่วหมี่ถ้าถูกข่อยมากมาแต่ใดก็จะได้กินกับข้าวสมัยตะกี้ไปงานแต่งงานไปงานหยังเป็นการเป็นงานต้องมีคั่วหมี่จ้ะพี่น้องอีสานบ้านข่อยคั่วหมี่กับขนมเส้นขาดบ่ได้จ้ะ โอ้ยนายอีนี่เกิดเกิดเด้แม่ครัวเกิดเกิดมือนี่วันนี้ตำบักพริกจ้ะตำบักพริกกับกระเทียมใส่มักเผ็ดมักหยังเขาก็ใส่จักหน่อย
ผู้เพิ่นนั้นเพิ่นบ่ใส่เด้ขัวหมี่อะ
เออผู้เพิ่นบ่กินเผ็ด
สูตรข่อยใส่
แม่นกูก็ใส่คือกัน เพราะว่าเขาเฮ็ดมาสูตรเดียวกันแต่ใดแต่ไรแล้ว
ผู้ลางคนเพิ่นมาขัวหมี่คือใส่พริก
ใส่พริกใส่กระเทียมจ้ะ ตำพริกใส่น้ำค่ะพี่น้อง <laughs> สิคั่วหมี่แล้วค่ะเด้อบาด ใส่พริกจำเด้อจ้ะเด้อใส่พริกใส่กระเทียม <laughs> คั่วแบบอีสานบ้านบ้านทุ่งอีสานบ้านข่อยจ้ะ <laughs> คั่วหมี่บ้านข่อยบ่ได้เอิ้นผัดพี่เด้อพี่น้องบ่ได้เอิ้นผัดหมี่เอิ้นคั่วหมี่จ้ะ แม่ยายก็ตีคันคนไทยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิใส่เป็นอันออกอันเป็นสีชมพูเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่รสดี ต้นดะ ใส่ชูรสแบบนี้ ซีอิ๊วขาวจวด ซีอิ๊วขาวซีอิ๊ว โอ้ยแต่พวกเจ้าก็สิคั่วเป็นเบิดสุคนแหละอีสานบ้านเฮาเราเลี้ยงคั่วหมี่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าผู้ลางคนก็สิบ่เฮ็ดคือกัน แต่ตุข่อยเฮ็ดแบบนี้จ้ะพี่น้อง แช่หมี่ไว้5 นาที คั่วเคียงมันปรุงเคียงแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ซิมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
เนี่ยมองแซ่บ
โอ้น้ำล้างครก
น้ำล้างครก
<laughs>
แต่ข่อยเป็นคนมักออกหวานเด้อพี่น้องเด้อขอใส่น้ำตาล
ใส่เลย คั่วหมี่มันต้องออกหวานออกเค็มล่ะกินกับข้าว
บ่ใครนั่นรถนาเตาซุมื้อน่ะ มันยืนบ่ไหวไหวเขาเสียม ตะหลิวทรพีซักดังเอาเลย จะไปบอกเขาจังได มึงบ่เฮ็ดมึงอย่ามาสอนเขาว่า
แม่ครัวเอก
นั่งถ้ากินดีกว่า เขาเฮ็ดไปจังไดก็กิน ขออนุญาตใส่น้ำปลาจักหน่อย เพราะว่าใส่เส้นเข้าไปแล้วมันสิ เป็นหลาย
ใส่ลงไปเลย แล้วก็ส่งแล้วบัดนี้ คั่วแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ กำลังน้ำนะ คั่วมาจนน้ำสิแห้งแล้ว บาดนี้ก็เฮาก็ซีม บ่พอดีเฮาก็ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง โอ้ เป็นเส้นดีขนาด แล้วเฮาอยากใส่ผักใส่หยังก็ใส่ลงไป บ่ได้ใส่ไข่ใส่หมูใส่ซี้นหยังเลยจ้ะเด้อ คั่วใส่จั่งซี้แหละจ้ะ แล้วก็ไปกินกับข้าวจ้ะพี่น้อง อิ่ม แต่กี้ไปโรงเรียนบ่มีเงินซื้อเพิ่นสลึงหนึ่งก็บ่ได้ซื้อบ่ได้กินเลยจ้ะพี่น้อง
หอมนี่แหละจักหน่อย
ใส่หอมลงไป เออ ใส่เลย หน้านี่หอมหลาย นี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่หอมลงไปแล้ว บัดนี้ก็ปิ้นกลับ โคเล่โคเล่ก็ใส่ได้เลยจ้ะ คั่วแบบบ่ให้มันเยิ้มเด้อจ้ะเด้อ คั่วแบบอีสานบ้านท่งเฮานี่แหละจ้ะ
เอเลียเนาะ มันหลาย
ไปกินกับข้าวแซ่บล่ะค่ะบัดเนี้ย <laughs> แซ่บแล้วสำหรับหมู่ตัวข่อยมักเนาะจ้ะเนาะ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้